สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเอิร์ธนะครับ Earth Sakura Film ตามชื่อคลิปนะครับ เอิร์ธจะพาทุกคนมาโหลดซากุระเวอร์ชันจีน ให้ทุกคนมาอนุญาตด้วย Chrome ก่อนนะครับ เพราะเราจะโหลดแอปด้วย Google Chrome อันนี้เป็นการสอนแบบรวบรัดตัดตอนนะครับผม อันเนี้ยมันไม่ต้องใส่ ไอ ดี ไม่ต้องใส่ชื่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะ แต่ถ้าเป็นของพี่แตงกวาเนี่ยเหมือนจะต้องใส่ชื่อใส่ ไอ ดี ด้วย อันแรกเลยนะครับผมอักษรสีม่วงให้ทุกคนกดเข้าไปเลย และทุกคนก็เลื่อนลงมานิดหน่อยครับผม นี่ทุกคนจะเห็นเป็นสีส้มนะครับ เนี่ยถ้ามันขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเลย อักษรสีเหลืองนี้แหละครับผมกดเข้าไปเลยนะ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ครับ ให้ทุกคนกดไปที่อันบนหรืออันล่างก็ได้ แต่เอิร์ธเลือกเป็นอันบนนะครับผม และทาง Google Chrome เขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับผมซึ่งการดาวน์โหลดไฟล์ครั้งนี้ก็ไม่ได้นานอะไรนะครับ แค่แป๊บเดียวเอง กดเข้าไปเลยครับ สองสามสาม ลี่หยวน เอ พี เค แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้ทุกคนกดติดตั้งนะ ให้ทุกคนพิมพ์ไปแบบนี้นะครับผม ชื่อเกมซากุระในภาษาจีนนะ และก็กดสีส้มเลย อันนี้คือเอิร์ธยังไม่ได้ล็อกอินเลยนะครับผม ซึ่งเกมซากุระเนี่ยขึ้นเป็นแนะนำอันแรกเลยนะครับผม แล้วก็เราก็รอการดาวน์โหลดอันนี้คือภาพตอนที่เอิร์ธดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าเล่นเลยครับ ด้วยปุ่มสีส้มนะ แค่นี้แหละครับผม ง่ายแบบสุดๆ ซึ่งโทรศัพท์บางรุ่นนะครับผม แม้ว่าจะโหลดซากุระเวอร์ชันญี่ปุ่น แต่โลโก้มันจะขึ้นเป็นภาษาจีน ซึ่งเครื่องที่เอิร์ธหมายถึงก็คือเครื่องของฟ้าครับ เมื่อเช้านี้เล่นสักเครื่องเขาค้างไปเลย ให้ทุกคนกดปุ่มสีชมพูเมื่อกี้นะครับผม เพลงทุกอย่างเสียงทุกอย่างยังเป็นเหมือนเวอร์ชันญี่ปุ่นทุกอย่างครับผม แต่ว่าจะมีข้าวของและสถานที่ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งตัวเกมซากุระจีนเนี่ยสามารถเข้าได้แค่แอปเลหยวนสองสามสามจีนเท่านั้นนะครับผม นี่ครับมาตรงนี้มันก็จะยังเป็นรินาทามากิอยู่นะครับผม ซึ่งเกมนี้โฆษณาดุสุดๆ ซึ่งเกมซากุระเวอร์ชันจีนเนี่ยเหมือนเขาจะต่อต้านความรุนแรงนะครับผม เราไม่สามารถต่อยหรือว่าฆ่า เอ็น พี ซี ได้ ถ้าหากปิด Funny Mode เพราะเขาบังคับเปิดนะครับผม ไม่เชื่อก็ดูในการตั้งค่าเลยครับผม อันที่เขาโดนบล็อกเอาไว้นั่นคือ น่าจะเป็น Funny Mode เขาน่าจะบังคับแหละครับผม เพราะว่าต่อต้านความรุนแรง ดูสิ มันยังเป็นท่าจักรจี้อยู่เลยครับ ดูอันเนี้ยเห็นไหมอันที่เป็นสีเทา นั่นแหละครับ น่าจะโดนบล็อก ดูครับผม เนี่ย พอเราต่อย เอ็น พี ซี นะครับ มันก็จะเป็นแบบใน iOS เลยครับผม ตัวละคร เอ็น พี ซี จะกลายเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมาทันทีเลย เอิร์ธก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าในเวอร์ชันจีนเนี่ย เขาสามารถสมัคร ไอ ดี ลงในเวอร์ชันญี่ปุ่นได้หรือเปล่า ใครรู้ช่วยมาบอกกันด้วยนะครับผม ที่รู้ๆคือเกมเนี้ยมีอะไรให้ทำก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตัวเกมก็ถือว่าเล่นได้นะครับผม ไม่กระตุกนะ แต่ว่ามันอาจจะมีสะดุดสะดุดแบบเบาๆนะครับผม แต่ก็ไม่ได้สะดุดแรงนะ อ่า ตรงนั้นเป็นร้านฮอตพอตนะครับผม หรือว่าร้านหม้อไฟนั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ในเวอร์ชันซากุระนะ มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆเลย นี่นะครับผมฮอตพอต อ่า ประตูก็จะเป็นแบบลายจีนเลยนะครับผม ส่วนตัวละครเนี่ย เหมือนจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวเดียวกับที่ร้านอาหารริมทะเล ซึ่งตัวละครที่ร้านอาหารริมทะเลเนี่ย มีการเปลี่ยนสีผมนิดหน่อยนะครับผม เราก็ลองสั่งอาหารกินดูนะครับ ซึ่งก็เป็นหม่าล่าที่เอิร์ธคิดไว้จริงๆด้วย ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ Earth Sakura Film ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ